คลิปนี้เอพามาทานอาหารเช้าที่เมืองตรังนะคะ ร้านดังในเมืองตรังนะคะ พงโอชาค่ะ
สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ ตอนนี้เออยู่ที่เมืองตรังแล้ว อาหารเช้าของคนเมืองตรังเดี๋ยวเอพามาดูที่ร้านพงโอชาสาขาสองค่ะ แล้วก็นี่คือไฮไลท์ของ อาหารที่นี่ก็คือ หมูย่างเมืองตรัง มีโรตีด้วยนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แต่ที่อาหารเช้าของคนที่ภาคใต้นะคะ ก็คือติ่มซำเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้เป็นไข่กระทะนะคะ เป็นอาหารเช้าอีกเมนูหนึ่งนะคะ ไข่กระทะน่าทานมากเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ แต่ตรงนี้นี่คือลายของติ่มซำอาหารเช้าของคนภาคใต้นะคะ เราต้องหยิบเบอร์โต๊ะเรามาก่อนเนาะ แล้วก็มาเลือกดูว่าจะทานอะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะไปนึ่งให้ มาดูกันในส่วนนี้ของเป็นซาลาเปา แล้วก็เป็นติ่มซำ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ พอเลือกได้แล้วให้เบอร์โต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมานึ่งร้อนๆ แล้วก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลย
ระวังครับ โอเคครับ
โอเคไปแล้วมาดูในส่วนของชา ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะเขาจะมีชาจีนร้อนให้อยู่แล้ว แต่เราลองไปดูน้องโป้งไปดูซิเขามีชาอะไรที่จะมีในส่วนของเครื่องดื่มร้อนนะคะ
มีพิเศษให้
จะเป็นกาแฟ โอวัลติน แล้วก็ชาไทยนะคะ ตรงนี้ นี่ ในส่วนของของการทานก็มีทาง outdoor ในบริเวณนี้นะคะ แล้วก็
มีห้องแอร์ด้วยมี
มีห้องแอร์ แต่ของเราเลือกที่จะเป็นห้องแอร์ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะเรากันค่ะ นี่
นี่ครับแล้วก็ บิกินี่รันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ผ่านไปแล้ว
อันนี้มาแล้วนะคะ สั่งมาแล้วนะคะ ออเดิร์ฟเล็กๆ ทุกคน อ่าเอเป็นไข่กระทะ นี่ อันนี้คือของน้องโอ นี่มาคุเต๋ นี่คือหมูย่างเมืองตรัง อ๋อ นี่คือหมูย่างหมูแดงเมืองตรัง แล้วนี่ห้อยจอ นี่ไข่กระทะของเอค่ะ
ร้านพงโอชามี สาม สาขานะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลย เดี๋ยวเพจของสาขาที่ สอง เอจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ